สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาแนะนำการพับดอกกุหลาบ น่ารักนะคะ มาดูกันค่ะ อุปกรณ์ที่เราจะใช้ก็คือ ริบบิ้นตาละคำเบอร์สอง หรือใครจะใช้ตาอื่นก็ได้นะคะ แหนบค่ะ เหรียญที่เราจะใช้พับนะคะ กรรไกร ไม้บรรทัดใช้วัดริบบิ้นนะคะ แล้วก็สกอตเทปค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ เราจะตัดริบบิ้นออกเป็นสี่เส้นนะคะ ความยาว สี่สิบ เซนติเมตร ตัดหัวและท้ายแหลมลักษณะนี้นะคะ เพื่อสะดวกต่อการ สอดริบบิ้นนะคะ ทางด้านหัวและท้ายพร้อม จากนั้น เราจะพับริบบิ้นลงมาประมาณ สิบ เซนติเมตรนะคะ เอาริบบิ้นรวมกันแล้วพับแบบนี้ให้เท่ากันนะคะ เราจะเริ่มเส้นที่หนึ่งเลยค่ะ ค่ะ จับริบบิ้นขึ้นมาเป็นลักษณะนี้นะคะ ริบบิ้นเส้นที่สอง ก็จะคร่อมเส้นที่หนึ่งนะคะ ลงมาลักษณะนี้นะคะ ค่ะ เป็นลักษณะนี้ เส้นที่สามเราจะสอดเข้าข้างใต้นะคะ โดยเอาด้าน ทั้งหมดนะคะ เป็นด้านสั้นขึ้นข้างบน ด้านล่าง เส้นด้านล่างจะยาวนะคะ เส้นบนจะเป็นเส้นสั้น เส้นที่สี่ ค่ะ จะสอดตรงด้านสั้นลง เส้นที่หนึ่งด้านหน้านะคะ ของเส้นที่สาม แล้วเส้นที่สอง เอ้ย ด้านยาวจะอ้อมไปด้านหลังของเส้นที่สามนะคะ อ้อมไปด้านหลังของเส้นที่สอง โดยสอดเข้าเส้นที่หนึ่งนะคะ ลักษณะนี้ ค่ะ โดยให้เหลี่ยมตรงกับมุมตรงนี้พอดีนะคะ เสร็จแล้วเราดึงค่ะ ดึงทั้งสี่ด้านให้เท่ากัน นะคะ เราก็จะได้ฐานลักษณะนี้นะคะ เมื่อได้ฐานลักษณะนี้แล้วนะคะ เราก็จะนำเหรียญมาวาง ค่ะ จะทำการล็อกเหรียญค่ะ เส้นสั้นด้านบนพับลงมาด้านล่าง เส้นสั้นด้านขวา พับไปซ้าย เส้นสั้นด้านล่างขึ้นข้างบน พับขึ้นด้านบน เส้นสั้นด้านซ้ายไปด้านขวาโดยการสอดเข้า ช่องนี้นะคะ เมื่อได้ทั้งสี่เส้นแล้วนะคะ บีบๆนิดนึงนะคะ เพื่อให้ เหรียญกระชับขึ้น เสร็จแล้วกลับด้านค่ะ กลับมาอีกด้านหนึ่งด้านบน เราจะสอดลงข้างล่างนะคะ พากันล็อกล็อกเหรียญชั้นที่สอง แล้วก็ ด้านขวาไปซ้าย ด้านล่างขึ้นข้างบนนะคะ สอดเข้าตรงช่อง ตรงกันเลยนะคะ ด้านซ้ายไปด้านขวาค่ะ สอดลงลักษณะนี้นะคะ แล้วเราก็จะได้ลักษณะนี้นะคะ ทั้งสี่ด้านเสร็จเรียบร้อยแล้ว จะได้ริบบิ้นออกมาลักษณะนี้ แล้วเราก็จะทำการตัดค่ะ ตัดด้านบนลงนิดนึงนะคะ โดยที่เราจะเหลือชายไว้นะคะ ตรงนั้นนี้ต้องเหลือชายไว้นิดนึงนะคะ ไม่ไม่ไม่ตัดสั้นเลยทีเดียวนะคะ ต้องเหลือชายไว้ เมื่อเสร็จเรียบร้อยแล้ว เราก็จะพา กลับด้านนะคะ กลับด้าน เพื่อที่เราจะขึ้นดอกนะคะ โดยการจับริบบิ้นด้านบนนี้ขึ้นมานะคะ เส้นนี้ พากันโค้งริบบิ้นค่ะ มาด้านข้างอย่างนี้ เป็นลักษณะนี้นะคะ และสอดเข้า ช่องนี้ ช่องแรก ดึงให้ริบบิ้น มาเป็นลักษณะเข้ามุมแบบนี้นะคะ จะเป็นเหลี่ยมแบบนี้ ค่ะ เส้นที่สองก็เหมือนกันค่ะ เข้ามุมลักษณะนี้เช่นกัน อันนี้เส้นที่สามนะคะ ออกมาแล้วก็ดึงค่ะ ดึงริบบิ้นตามเลยนะคะ เส้นที่สี่จะเห็นว่าจะมีเส้นตรงนี้ซ้อนกันนะคะ เราใช้เส้นด้านล่างนะคะ เส้นด้านล่างนี้ แล้วก็ทำการสอดเข้าด้านข้างเหมือนเดิมค่ะ สอดเข้าด้านข้างลักษณะนี้ เมื่อได้ทั้งสี่มุมเหมือนกันแล้วนะคะ จะเป็นลักษณะนี้นะคะ สี่มุม ต่อจากนั้น เส้นที่อยู่ซ้ายมือเราค่ะ ตั้งขึ้นมาเป็นเส้นแรก นะคะ ตามด้วยเส้นขวามือเส้นที่สอง นะ เส้น เส้นที่สาม เส้นที่อยู่ขวามือไล่มาเลยนะคะ แล้วก็เส้นที่สี่ค่ะ วางทับกันอย่างนี้ ให้ได้ลักษณะนี้นะคะ ได้ลักษณะนี้ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ เราจะทำ มือด้าน ขวามือของเรานะคะ จับค่ะ มือซ้ายจะอยู่ตรงฐานตรงนี้ ทำการหมุนนะคะ โดยการรวมริบบิ้นนี้ มือเราก็จะจับริบบิ้นนี้รวมกันเข้ามา ค่ะ หมุนสักสองรอบนะคะ เพื่อที่จะเป็นเกสรตัวกลาง ค่ะ เมื่อได้สองรอบแล้วนะคะ ปลายริบบิ้นอาจจะเหลืออยู่ประมาณ สิบห้าถึง ยี่สิบเซน สิบห้า สิบหก สิบเจ็ด ได้หมดนะคะ ประมาณนี้ เราจะจับ เส้นด้านในสุดค่ะ ออกมานะคะ สามเส้นข้างนอกไปก่อน เส้นด้านในสุดนี้พับลงข้างล่าง นะคะ พับลงข้างล่างลักษณะนี้ จับปลายริบบิ้นมา เราจะทำการสอดนี้เราก็จะ เป็นการ ม้วนคืนริบบิ้นนะคะ เป็นลักษณะนี้นะคะ จับปลายริบบิ้นมาสอดเข้ามุมด้านล่างทางด้านนี้นะคะ ให้ริบบิ้นอยู่ในลักษณะนี้นะคะ ให้ริบบิ้นอยู่ในลักษณะ จะสอดเข้ามุมด้านล่างตรงนี้นะคะ ตรงฐานด้านล่างนี้ อาจจะยากนิดนึงเราก็ใช้แหนบช่วยนะคะ ค่ะริบบิ้นโผล่แล้วนะคะ ทางด้านนี้ค่ะ แล้วก็ดึงกลับเข้ามาค่ะ ดึง ดึงเข้ามานะคะค่ะ ให้ได้จีบลักษณะนี้ ค่ะ ต่อไป เป็นเส้นที่สองนะคะ เราก็จะใช้เส้นด้านในเหมือนกันนะคะ เป็นลักษณะเดียวกัน หมุนไปด้านหลังค่ะ เสร็จแล้วสอดลง ใต้จีบจะเห็นชัดเจนนะคะ ก็จะมีช่องอยู่ตรงนี้นะคะ เหมือนเดิมค่ะ สอดลงช่องด้านนี้นะคะ ให้ริบบิ้นอยู่ในลักษณะนี้ นะคะ ให้ ริบบิ้นในลักษณะนี้ แล้วก็สอดเข้าช่อง ถัดมาเลยค่ะ อาจจะสอดยากนิดนึงใช้แหนบช่วยนะคะ ในช่วยช่วยดันดันเข้ามา พอมาข้างหลังนี่ก็จะเห็น ตัวริบบิ้นโผล่แล้วเราก็ดึงค่ะ ค่อยๆดึงเข้ามานะคะ ดึงมาให้เป็นลักษณะเดียวกันนะคะ ต่อมาเป็นเส้นที่สาม ค่ะ ทีนี้เราต้องระวังนะคะ ถ้าเขาหลุดเราก็เก็บค่ะ เก็บเข้าไปเหมือนเดิม เส้นที่สามนี้นะคะ ก็เหมือนเดิมค่ะ ม้วนไปด้านหลังนะคะ ม้วนไปด้านหลังนี้ค่ะ แต่พอเราจะสอดเราก็กลับริบบิ้นมาด้านหน้านะคะ มันก็จะมีช่องอยู่ทางด้านนี้ ถ้าเรามองจริงๆก็จะเห็นช่องช่องตรงนี้นะคะ สอดริบบิ้นลง มาเหมือนเดิมค่ะ ก็จะเป็นลักษณะนี้นะคะ ช่องที่สี่ ไปด้านหลัง เราก็จะเห็นชัดเจนอยู่นะคะลักษณะนี้ ทั้งสี่ด้านนะคะทำริบบิ้นให้เป็นลักษณะนี้นะคะเราจะง่ายต่อการสอดแล้วก็ ถ้ามันยากเราก็ใช้แหนบช่วยในการขยับนิดนึงนะคะ เพื่อให้ริบบิ้นเขาโผล่ตรงนี้แล้วเราก็ดึงได้นะคะ ทั้งสี่ด้านได้เท่ากันแล้วนะคะ ก็จะออกมาเป็นลักษณะนี้ นะคะ จับจับดึงดึงนิดนึงเพื่อให้มันเข้าเข้าเข้าร่องเข้ารอยค่ะไอ้ที่ลงเยอะไปแล้วก็ ปรับแต่งให้เขาขึ้นมานะคะ โอเค นะคะ เมื่อได้ลักษณะนี้แล้วนะคะ พับลงค่ะ กลีบที่อยู่ด้านบนสุดนี้พับลงเฉยๆนะคะไม่ได้ทำอะไร สอดลงตรงช่องที่ เราตัดริบบิ้น เห็นไหมคะตรงนี้ ค่ะ สอดลงด้านหน้าตรงนี้นะคะ แล้วดึงค่ะ อันนี้ก็เช่นกันค่ะ พับลงเฉยๆนะคะ กลับตรงนี้ขึ้นนะคะเราจะเห็นริบบิ้นที่เราจะสอดลงตรงนี้นะคะ ให้ริบบิ้นโผล่แล้วก็ดึงนะคะ ให้กลีบอยู่ระหว่างช่องนี้นะคะ อย่ายาวออกไปนะคะให้พอดีกันนะคะ จะออกมาลักษณะพอดีสวยนะคะ ด้านนี้ก็เช่นเดียวกันค่ะ พับลงนะคะ พับลง แล้วเราก็สอดเข้าตรงช่องนี้นะคะ เหมือนกันค่ะ ดึงไว้นะคะดึงไว้ โอเค ข้างที่สี่นะคะพับลงข้างหลัง พับไปข้างหลังนะคะ ทั้งหมดทั้งสี่ด้าน ทำเหมือนกันทั้งสี่ด้านนะคะ ลงไปเช่นนี้เช่นกันนะคะ เสร็จแล้วค่ะ ดอกกุหลาบน่ารักนะคะ เราเห็นเป็นลักษณะนี้นะคะ ต่อจากนั้นเราจะล็อกริบบิ้นตรงนี้นิดหนึ่งเพื่อที่ ไม่ให้เขาเลื่อนหลุดนะคะ โดยการใช้สกอตเทปค่ะ ดึงสกอตเทปมานิดนึงนะคะ ปิดลงค่ะ ทางด้านนี้ แล้วเราก็ตัดชายนะคะ ตัดชายตรงนี้ออก ตัดให้พอดี ได้แล้วค่ะ ดอกกุหลาบน่ารักนะคะ ดอกกุหลาบน่ารักนะคะ อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม กดกระดิ่งให้เราด้วยนะคะ เราจะมีคลิปดีๆนะคะ มาฝาก สวัสดีค่ะ